เมนูสิ้นคิดมาแล้วจ้า สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาเจอกับแม่หนูดีอีกแล้วนะคะ เมนูสิ้นคิดวันนี้นะคะก็คือ ผัดกะเพราหมูสับไข่ดาวราดข้าวนั่นเองค่ะ ทำทีไรก็อร่อยทุกครั้งนะคะ เตรียมวัตถุดิบเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือ ใบกะเพรานะคะ ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ พริกขี้หนูกับ กระเทียมนะคะ โขลกหยาบนะคะ นำมาผัดให้หอมนะคะ ลงกระทะแบบนี้เลย ผัดกับน้ำมันให้หอมนะคะ แล้วก็ใส่หมูสับลงไป ผัดหมูสับให้สุกนะคะ ใช้ไฟปานกลางนะคะเพื่อนๆ หมูเราสุกแล้วดีก็จะใส่ซีอิ๊วดำลงไปจ้า คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยจ้า ตามด้วยซอสกลางนะคะ ในซอสกลางเนี่ยจะมีครบทุกอย่างแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นซีอิ๊วขาวผงปรุงรสนะคะ แล้วก็น้ำปลานะคะ มีครบทุกอย่างแล้ว เราไม่ต้องเติมอะไรเพิ่มแล้วนะคะ ชิมรสชาติตามใจชอบเลยนะคะ สุกแล้วเราก็ใส่ใบกะเพราลงไปใส่เยอะๆได้เลยนะคะ คนๆๆให้เข้ากันนะคะ ให้ใบกะเพราสุกจ้า จากนั้นเราก็ปิดไฟได้เลยนะคะ และขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะมาเจียวไข่กัน ไข่ที่ใช้เจียวนะคะ ดีจะใช้เป็นไข่เป็ดนะคะ แล้วแต่ความชอบนะคะ ใครชอบไข่ไก่ก็ตามสบายได้เลยค่ะ โดยส่วนตัวนะคะ จะชอบกินไข่เป็ดทอดนะคะ เพราะว่า ไข่เป็ดเนี่ย เวลาที่เรานำมาเจียวเป็นไข่ดาวแล้วเนี่ย ข้างนอกเขาจะกรอบนะคะ แต่ว่าไข่แดงเขายังคงเยิ้มๆอยู่นะคะ ที่ทำสองจานนะคะ ก็เลยต้องทอดไข่ดาวสองใบจ้า เห็นไหมคะ ขอบข้างนอกจะกรอบแล้วนะคะ แต่ว่าข้างในก็ยังคงมีความแบบเยิ้มๆอยู่เลยค่ะ เสร็จแล้วตักราดข้าวได้เลยนะคะ จานที่หนึ่งผ่านไป และนี่ก็คือจานที่สองนะคะ ตักราดข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะตามด้วยไข่ดาวลงไปเลย ก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับ ผัดกะเพราหมูสับไข่ดาวราดข้าวจ้า น่ากินไหมคะเพื่อนๆ และจานเล็กเนี่ยก็จะเป็นของดีเองค่ะ เนื่องจากว่าเราจะไม่กินข้าวเยอะจ้า แต่ไม่เยอะก็แอบเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ เนื่องจากว่ามันอร่อยมากๆเลย เป็นยังไงบ้างคะ หน้าตาน่าทานไหมคะ หิวข้าวกันแล้วใช่ไหมล่ะ มาจ้า มากินด้วยกันจ้า มาชิมฝีมือแม่หนูดีนะคะ ว่าจะอร่อยเหมือนมืออาชีพหรือเปล่าจ้า ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ